สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
Timeline of War ตอนปราบชุมนุมเจ้าพิมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Timeline of War รายการที่จะพาคุณย้อนรอยหน้าประวัติศาสตร์สงครามครั้งสำคัญของชาติไทย วันนี้เราจะไปติดตามภารกิจสำคัญอีกครั้งของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการปราบชุมนุมเจ้าพิมาย ซึ่งนับเป็นชุมนุมสำคัญที่มีความซับซ้อนทางการเมืองที่สุดชุมนุมหนึ่ง หลังการเสียกรุงศรีอยุธยา กรมหมื่นเทพพิพิธ ผู้อ้างสิทธิในราชบัลลังก์ ภายหลังความพ่ายแพ้และบาดเจ็บที่เกยชัยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงฟื้นฟูพระวรกาย และมุ่งสู่การปราบปรามชุมนุมต่างๆ เพื่อรวมชาติ ชุมนุมเป้าหมายในครั้งนี้ คือชุมนุมเจ้าพิมายที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงโคราช บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หัวหน้าชุมนุมนี้คือ กรมหมื่นเทพพิพิธ พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ท่านผู้นี้นับเป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองอย่างยิ่ง เพราะท่านเป็นเจ้านายเพียงพระองค์เดียวที่ยังทรงมีพระชนชีพ และอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์กรุงศรีอยุธยา จึงดึงดูดผู้คนจำนวนมาก ทั้งขุนนางเก่า และผู้มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์เดิมให้เข้าร่วมด้วย อำนาจการปกครองของชุมนุมพิมายถูกบริหารโดยพระพิมาย ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการ และบุตรชายคือพระยาวรงศาเจ้าเมืองนครราชสีมา นอกจากนี้ยังมีภัยแทรกซ้อนเมื่อม่องย่าแม่ทัพพม่าที่แตกภายหลังค่ายโพสามต้นแตก ได้หนีมาขอความคุ้มครองจากกรมหมื่นเทพพิพิธที่เมืองพิมาย เป็นการท้าทายอำนาจของกรุงธนบุรีโดยตรง ทำให้สมเด็จพระเจ้าตากสินตัดสินพระทัยยกทัพไปปราบปรามโดยทันที การจัดทัพและสมรภูมิสำคัญ ในการศึกครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมอบหมายให้แม่ทัพคนสำคัญสองท่าน คือพระราชวรินทร์ซึ่งต่อมาคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง และพระมหามนตรี ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เป็นทัพหน้า กองทัพเคลื่อนพลผ่านป่าดงพญาไฟ มุ่งหน้าเข้าสู่นครราชสีมา กรมหมื่นเทพพิพิธเองก็ทรงทราบข่าวการรุกรานจากธนบุรี จึงได้จัดทัพป้องกันที่สำคัญสองจุด หนึ่ง ด่านขุนทด ทางทิศตะวันตกของเมืองนครราชสีมา มีพระยาวรงศาเป็นผู้รักษา สอง จอหอ ทางเหนือของเมือง มีพระพิมาย พระยามหามนตรี ซึ่งเป็นบุตรชายอีกคนของพระพิมาย และม่องย่า แม่ทัพพม่าที่แตกพ่าย ตั้งมั่นอยู่ ชัยชนะที่เด็ดขาดของกรุงธนบุรี การโจมตีเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงส่งทัพหน้าภายใต้การนำของพระราชวรินทร์และพระมหามนตรีเข้าโจมตีพระยาวรงศาที่ด่านขุนทด ขณะที่พระองค์เองก็ทรงนำทัพหลวงเข้าโจมตีค่ายของพระพิมาย พระยามหามนตรี และม่องย่าที่จอหอ ผลปรากฏว่ากองทัพกรุงธนบุรีได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดทั้งที่ด่านจอหอและด่านขุนทด แกนนำของชุมนุมเจ้าพิมายที่ด่านจอหอถูกจับกุมและถูกสำเร็จโทษ ขณะที่กรมหมื่นเพชรพิพิธก็ทรงตกพระทัยเมื่อทราบข่าวความพ่ายแพ้ จึงทรงพาพรรคพวกหนีขึ้นไปยังดินแดนล้านช้าง แต่ก็ทรงถูกขุนนางท้องถิ่นติดตามจับกุมตัวมาถวาย การปราบปรามชุมนุมเจ้าพิมายในครั้งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นชุมนุมแรกที่สมเด็จพระเจ้าตากสินสามารถปราบปรามได้อย่างสำเร็จ เป็นการทำลายฐานอำนาจสำคัญของกลุ่มที่อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์อยุธยาเดิม ทำให้พระราชอำนาจของกรุงธนบุรีมีความมั่นคงยิ่งขึ้นอย่างมาก และเป็นการเริ่มต้นเส้นทางการรวมชาติอย่างแท้จริง สำหรับผู้มีความดีความชอบในการศึกครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงปูนบำเหน็จความชอบ โดยเลื่อนยศพระราชวรินทร์เป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์ และพระมหามนตรีเป็นพระยาอนุชิตราชา ซึ่งทั้งสองท่านนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างชาติในยุคต่อมา การศึกปราบชุมนุมเจ้าพิมายจึงเป็นก้าวสำคัญใน Timeline of War ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พบกันใหม่ในตอนหน้ากับการศึกทั้งต่อไปในการรวมแผ่นดินครับ